โอ้โห คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ คนเยอะมากนะ โอ้โห วันนี้คนเยอะมาก สบายดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็อยู่ที่วัดอรุณนะ สำหรับคลิปนี้ทองก็จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งมาชมบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่มาใส่ชุดไทยนะ ส่วนหลายอยู่ที่วัดอรุณนะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งมารับชมกันเลยว่าจะเป็นจั่งใด ตอนนี้ทองก็กำลังขึ้นมาจากท่าเรือนะ อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะ ที่มาวัดอรุณนะ นี่คือวิวที่สวยมากนะ ที่แม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังมาหลายนะ ບ່ອນນີ້ຄົນแน่นเลย คนแน่นมาก ไป เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งข้างในเลยว่าจะเป็นจั่งใดนะ โอ้โห มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย เยอะมาก โอ้โห คนแน่นมากเลย สวยมากนะวัดอรุณ ไปเดี๋ยวทองก็จะ พาทุกคนเข้าไปเบิ่ง ข้างในนะว่าจะ เป็นจั่งใดนะ โอ้โห คนแน่นมาก ตอนนี้เดินแทบไม่ได้เลย ตอนนี้ทองกะ เข้ามาข้างในนะทุกคน บ่อนนี้ก็จะมีบ่อน แจกน้ำนะสำหรับนักท่องเที่ยวนะ จะไล่น้ำคนละขวดนะ ไปเดี๋ยวทองกะจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่ง ข้างในเลย วัดอรุณ เข้ามาก็จะเห็น นักท่องเที่ยวที่ ถ่ายรูปนะส่วนใหญ่ ไปเดี๋ยว ทองจะพาทุกคนขึ้นไป ข้างบนกันเลย โอ้โห ไปร้านนี้ดีกว่าตรงนี้คนเยอะมากเลย
Kaya hindi pang research.
โอ้โห คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นักท่องเที่ยว เต็มวัดเลย ไปเดี๋ยว เฮาขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะว่าจะเป็นจั่งใดนะ คนเยอะมากนะ โอ้โหวันนี้คนเยอะมาก ຕອນນີ້ແບບຮູ້ສຶກຮ້ອນແລ້ວນະ.
等一下，可以花一点时间的，你们有三组去看看。
บรรยากาศข้างบน โอ้โห ตรงนี้แน่นมาก คนเยอะมากทุกคน เมื่อกี้ก็จะมีสาวพม่าเมียนมาก็มาใส่ชุดไทยนะ สวยงามมากชุดไทย ตรงนี้แบบเต็มเลยนะ มีแต่ชุดไทยทั้งนั้นเลย ต่างชาติหลั่งไหลเข้ามา ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม
Here? Saan ka? Paano yun? Hindi kita?
มองไม่เห็นคือแม่โนตาบอดอ่ะ มึงฉีดเฉย
ຊ່ວງນີ້ອາກາດກະເລີ່ມຮ້ອນແລ້ວນະ 10 ໂມງກວ່າໆ. ตรงนี้คนจะเยอะมากเลยนะ ບ່ອນນີ້ຄົນມັກມາຖ່າຍຮູບແບບຫຼາຍທີ່ສຸດນະ. ກໍຈະປະມານນີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ກໍຊິປະມານນີ້ນະທຸກຄົນ. ข้างบนสวยมาก มีช้างสามเศียรด้วย ໄປ ດຽວທອງກໍຈະອອກໄປຂ້າງນອກແລ້ວລະທຸກຄົນ.
Đúng rồi, đúng rồi. Bỏ cái tay xuống đi, bỏ cái tay xuống đi, bỏ cái tay che bên kia.
มีแต่ชุดไทยทั้งนั้นเลย ร้านขายชุดไทยโดยไม่รู้ตัวนะ ตอนนี้ทองก็ออกมาข้างนอก ต่างชาติแบบถ่ายรูปกันใหญ่เลย อันนี้จะเป็นลานหน้านะ สวยมาก นี่คือบรรยากาศลานนอกแบบโอ้โห นักท่องเที่ยว เต็มนะ ข้างนอกก็เต็ม ข้างในก็เต็ม วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะ ชุดไทยดังไกลไปทั่วโลกจริงๆ อันนี้บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดหยังเนาะ อันนี้คือพญายักษ์วัดแจ้ง หรือว่าวัดอรุณนะ
ไปวัดกัลยาไปวัดระฆังต่อนะคะ มีเรือบริการไปกลับรับส่งนะคะ ซื้อบัตรที่นี่ได้เลยนะคะ วัดกัลยาวัดระฆังค่ะไหว้พระ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะ ข้างในก็จะเป็นพระบรมราชวังนะ สวยมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะ นักท่องเที่ยวแบบเต็มเลย เป็นจั่งใดท่านผู้ชม ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ทองกะขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป